สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออฟนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม bleach brave souls นะครับ เราจะมาเอ่อเปิดกาชากิจกรรมนะครับ เอ่อ Savvy Untold Story Fight นะครับผม เป็น เอ่อกาชา มาใหม่นะครับผม เพิ่งมาตอน วันที่ สามสิบเอ็ด บ่ายสองนะครับ ก็ กิจกรรมนี้ก็ระยะเวลาก็ประมาณ สิบกว่าวันนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาเริ่มบ่ายสองก็สิ้นสุดวันที่ สิบสอง เดือนมกรานะครับ ประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ก็ ตัวหน้าตู้ที่ อยากได้ก็มีฮิซึกายะโทชิโร่นะครับผม หัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับ อีกก็ โทเซนคานามินะครับผม โทเซนคานามิ skin เท่มากเลยนะครับผม อีกตัวก็ โคมามุระซาจินนะครับ หัวหน้าหน่วยนะครับผม พี่หมีเรา ก็ มีเจ็ด step นะครับผม step ที่หนึ่งก็ เป็น step ฟรีนะครับ ให้ทุกคนได้เปิดกันครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ step ที่หนึ่ง step ฟรีครับ จะมาตั้งแต่ step ที่หนึ่งเลยไหม อย่างนี้ดูทรงแล้วไม่น่ามาครับผม โอเค เดี๋ยวข้ามไปเลยครับ โอเค ไม่มาจริงนะครับผม ต่อไป step ที่สองครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกแก้ววิญญาณนะครับผม มาวะห้าดาวใครวะ โอเคมาแล้วนะครับ โอ้โห มาว่ะ step ที่สองก็มาเลยนะครับ พี่ซึกายะโตชิโร่นะครับผม ตัวที่เราอยากได้พอดีนะครับ ก็จะมาเปิด รีวิวให้ดูนะครับว่าเกลือไหมอู้ห้าดาวมาอีกตัวครับ อ้าว โฮซินคาราเมะครับ โหย step สองมาสองตัวเลยครับ อย่างนี้ อย่างนี้น่า น่าจะปิดไว้ครับ อย่างนี้น่าจะปิดไว้นะครับผม มิซึกายะโทชิโร่นะครับ แล้วก็โทเซนคานาเมะครับ มาใน step ที่สองครับผม ก็เดี๋ยวจะเปิดรีวิวทั้งทั้งหมดเจ็ด step เลยนะครับผม ว่าเป็นยังไง อาจจะมีแถมสัก step หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีนึงนะครับผม <laughs> เพชรเรามี แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนแรก โอเค step ที่สามไปเลยครับ เฮ้ยมาว่ะ โคมามูระมาไหมเนี่ย ถ้าโคมามูระมานี่คือจบเลยเนี่ย
わしが選ぶ道の先にあるのは
ปิด
絶対なる忠義。
ปิดภายในเจ็ด step แรก อ้าวเรียบร้อยครับ โคมามูระซาจินครับผม พี่หมีเรามาแล้วครับผม ก็ได้สามตัวครบเรียบร้อยนะครับผม ที่เหลือก็คือเป็นกำไรแล้วครับผม โอเค มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นโคมามูระซาจินนะครับ โอ้โห อย่างเท่ อย่างเท่เลยนะครับท่านผู้ชม สามารถเอาไปลง พี วี พี ได้เลยนะครับตัวนี้ โอเค สเต็ปที่สี่ครับ จัดไป หลังจากนี้ก็คือ กำไรแล้วนะครับ กำไร รูปีนะครับผมข้ามไปเลย โอเคครับ สเต็ปที่สี่ไม่มีอะไรครับ ต่อไปครับผม สเต็ปที่ห้าครับ สองร้อยห้าสิบ ลูกแก้ววิญญาณครับผม จัดไป จะมาอีกตัวไหมวะ ตัวนาตุ เฮ้ย โอ้โห มาว่ะ โทเซนครับผม มาสองตัวนะครับ โทเซน นี่แพ็กกาชานี่ตู้ตู้นี้ก็ไม่ไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือนะครับ สำหรับผมนะ สำหรับท่านผู้ชมก็ใครได้ตัวอะไรบ้างนะครับ เจ็ด เจ็ดสเต็ปแรกนะครับผม ก็สามารถ เอ่อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ โอเค วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ได้โทเซนไปครับผม สเต็ปที่หกครับผม สองร้อยห้าสิบ ลูกแก้ววิญญาณนะครับ จัดไป ห้าดาวครับ
間違っても元セスタなんて呼ばないでよね。
อืม ตัวนี้ใคร โอเค เป็นเอสปาดานะครับ ลูปี เอสปาดานะครับ
誰にも否定させねえ。
เออมาอีกแล้วใครวะ กิมจอหรือเปล่าวะแบบนี้
俺が王だ。
เออ จริงด้วยครับ กิมจอนะครับ โอ้ ได้เอสปาดาสองตัวเลยนะครับ ภาคอารันคานะครับ ลูปีแล้วก็กิมจอครับผม โอเค ต่อไปสเต็ปที่เจ็ดครับ สเต็ปที่เจ็ด สเต็ปสุดท้ายนะครับผม จัดไป ห้าดาวมาครับ เป็นใครเอ่ยโอ้ย
間違っても
รูปีอีกแล้วครับ
元セスタなんて呼ばないでよね。
ท่านผู้ชม ตัวซ้ำนะครับผม โอเค ก็ถือว่ากำไรไปนะครับ เพราะว่าเราได้สามตัวหน้าตู้เรียบร้อยแล้ว ปิดจ็อบงานนี้ ไป ยาวๆ ยาวๆ โอเค ลูปีตัวเดียวครับ เอสปราดา โอเคครับ เรามาดูตัวที่ได้กันนะครับ ก็สามตัวหน้าตู้ก็ได้ครบทุกตัวนะครับ ฮิซึกายะ โทชิโร่ โคมามุระ ซาจิน แล้วก็โทเซน ทานาเมะได้สองตัวนะครับ โอเค อันนี้เป็นพี่หมีเรานะครับ โทเซนได้สองตัวนะครับ แล้วก็ฮิซึกายะ โทชิโร่นะครับ หัวหน้าหน่วยที่ห้า โอ้โห อย่างเท่ครับ บังไค แล้วก็มีของแถมนะครับ ถือว่ากำไรไปเป็นรูปีนะครับ เอสปาดา แล้วก็กิมจอ อีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ